สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำผมสวยกันค่ะ จับรวบ จับรวบครึ่ง จับรวบครึ่งหัวค่ะ ครึ่งหัวเลยค่ะ เห็นบ่น้อ ค่ะ เห็นบ่ ก็แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็หมุน หมุนสองรอบค่ะ หมุนสองรอบ รอบหนึ่ง สองรอบแล้วก็อีกซีกหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเอาขึ้นข้างบนค่ะ แหวกขึ้นข้างบนค่ะ ก็ติดกิ๊บเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ทรงผมสวยๆ น่ารักแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ?